สวัสดีครับ พี่ปี้จากช่องช่างเถอะ by พี่ปี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังจะปูพื้นบ้านนะครับ ก็คงต้องยอมรับนะครับว่าไม้พื้น SPC นะครับเป็นไม้พื้นสำเร็จรูปที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับในปัจจุบันเนี่ยครับในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาต้องบอกว่า SPC นี่ถือว่าเป็นตัว top top ตัวบนๆเลยนะครับเวลาคนเลือกในการตกแต่งบ้าน แต่ยังไงก็ตามครับวัสดุทุกชนิดนะครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสียข้อจำกัดของมันนะครับวันนี้พี่จะมาเล่าให้ฟังถึง ห้า บริเวณที่ไม่ควรจะปูไม้พื้น SPC เพราะอะไรแล้วก็เราจะแก้ไขปัญหากับมันยังไงบ้าง หรือว่าเราควรจะใช้วัสดุอะไรทดแทน ถ้าเกิดว่า SPC ไม่เหมาะสมจริงๆ เดี๋ยววันนี้พี่เล่าให้ฟังครับ อันดับแรกเลยนะครับสำคัญที่สุดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่มากนะครับสำหรับหลายๆคนที่ปูไม้พื้น SPC ไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือหลายๆคนเนี่ยจะเจอปัญหาว่าเอ้ยพอปูไปแล้วใช้ไปแล้วอะครับตัวบริเวณลิ้นนะครับมันแตกครับเป็นแนวยาวนะครับอาจจะมีบริเวณเดียวนะครับหรือว่าอาจจะมีหลายๆบริเวณก็เป็นไปได้นะครับซึ่งจริงๆแล้วครับปัญหาหลักอะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เกิดที่ตัวสินค้านะครับในกรณีเนี่ยครับปัญหาหลักมันคือในบริเวณที่พื้นที่ที่เราปูอะครับพื้นด้านล่างเนี่ยมันไม่เรียบพอครับถ้าเรานึกภาพนะครับว่าเราเห็นตัววัสดุของ SPC เองครับความหนามันนะครับตัวแผ่นไม้เองนะครับมันอาจจะอยู่ที่ประมาณสักสี่มิลห้ามิลหกมิลประมาณนี้ครับตัวแผ่นไม้เองมันหนาไม่ได้มากนะครับแล้วมันก็จะมีโฟมอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับคอยช่วยปรับระดับนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวบริเวณพื้นปูนเดิมครับด้านล่างมันไม่เรียบนะครับหมายความว่าความเรียบของปูนเนี่ยมันน้อยกว่าสามมิลนะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเอาตัวฉากครับไปลูดแล้วนะครับมันมีบริเวณใดบริเวณหนึ่งครับที่มันเป็นแอ่งลงไปนะครับประมาณสักสามมิลถึงสี่มิลนะครับในลักษณะแบบนี้ครับมันมีความเป็นไปได้ครับที่เวลาเราปูไม้พื้น SPC ไปแล้วครับมันจะเกิดอาการของการที่เดินแล้วยุบและสุดท้ายมันทำให้ลิ้นแตกได้สองก็คือบริเวณที่มันมีการโดนน้ำนะครับหรือว่ามันมีโอกาสที่จะโดนน้ำตลอดเวลาโดยตรงนะครับเราต้องเข้าใจนะครับว่า SPC เองตัววัสดุเองมันเป็นพลาสติกนะครับผสมตัวปูนก็จริงนะครับตัววัสดุเองมันมีความทนทานต่อน้ำนะครับอันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าเวลาเราปูจริงๆครับเวลาเราปูเราปูลอยนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันมีพื้นที่ด้านล่างอยู่นะครับแล้วก็เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบริเวณนั้นนะครับมันเป็นบริเวณที่มีการโดนน้ำโดยตรงนะครับเช่นอาจจะเป็นบริเวณห้องน้ำนะครับที่การแบ่งเปียกแห้งเนี่ยไม่ได้ชัดเจนมากนะครับมันมีความเป็นไปได้ที่น้ำมันจะลงไปขังอยู่ข้างล่างนะครับถ้าเป็นบริเวณพวกนี้ก็ไม่ควรจะใช้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าใจครับว่าวัสดุชนิดนี้จริงๆแล้วมันทนชื้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้กันน้ำนะครับมันไม่ได้เป็นวัสดุที่สามารถจะใช้ได้ในบริเวณที่มีน้ำขังอย่างต่อเนื่องถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องไปใช้เป็นพวกกระเบื้องนะครับหรือว่าเป็นพวกหินอ่อนและสามก็คือบ้านที่มีการรีโนเวทนะครับมีการซ่อมแซมจากบ้านเดิมอันนี้ไม่ใช่ข้อห้ามนะครับแต่ว่าก็คงเป็นข้อที่เราควรจะรู้นะครับโดยปกติแล้วครับถ้าเป็นในช่วงสิบปีที่ผ่านมาครับตัววัสดุปูพื้นสำเร็จรูปที่เราใช้กันในบ้านก็จะเป็นไม้พื้นลามิเนตใช่ไหมครับซึ่งปกติแล้วไม้พื้นลามิเนตเนี่ยความหนามันก็จะอยู่ที่ประมาณสักแปดมิลนะครับหรือว่าสิบสองมิลแล้วแต่ตัว เจ้าหรือว่าตัววัสดุที่เราใช้แล้วก็พอเวลาเราปูครับมันก็จะมีโฟมด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นสมมุติว่าถ้าเราปูไม้พื้นลามิเนตแปดมิลนะครับตัวระดับพื้นนะครับมันก็จะต่างจากเฟอร์นิเจอร์นะครับหรือว่าระดับตัวพื้นเนี่ยประมาณสักเซนหนึ่งครับหรือว่าสิบมิลแต่ในขณะที่ตัว SPC เองอะครับเวลาเราปูไปแล้วอะครับตัวพื้นมันอาจจะหนาประมาณสักห้ามิลนะครับมีโฟมอีกสักมิลหรือว่าสองมิลเพราะฉะนั้นระดับอะครับเวลาถ้าเกิดว่าพื้นเดิมเนี่ยมันเป็นพื้นที่เราปูไม้พื้นลามิเนตอยู่ครับเวลาเราลื้อออกนะครับแล้วถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนตัวบริเวณนั้นเข้าไปเป็น SPC เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยระดับมันจะเปลี่ยนไปครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะดูครับก่อนที่จะเลือกใช้ก็ต้องไปดูจริงๆครับว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าเราลื้อตัวไม้พื้นลามิเนตเดิมออกนะครับแล้วถ้าวัสดุปูใหม่เนี่ยมันหายลงไปอีกประมาณสัก สี่ถึงห้า มิลครับอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างครับอย่างเช่นช่องใต้ประตูมันจะใหญ่เกินไปหรือเปล่านะครับหรือว่าพวกระดับตู้โต๊ะเตียงต่างๆเนี่ยมันยังเหมาะสมดีอยู่หรือเปล่าหลายๆครั้งเขาก็อาจจะแนะนำว่าโอเคมันต่างกันประมาณสักสี่มิลห้ามิลใช่ไหมครับใช้ self leveling ปรับอีกหนึ่งรอบก็ได้แต่อย่างที่บอกครับว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนนะครับเพราะฉะนั้นการที่ถ้าเกิดว่าเราลื้อไม้พื้นลามิเนตขึ้นแล้วเราต้องการจะปูไม้พื้น SPC กลับเข้าไปให้มันได้ในระดับใกล้เคียงกับเดิมนะครับหมายความว่าเราจะต้องถม shelf เข้าไปอีกสักสามมิลสี่มิลมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้ามาอีกเหมือนกันครับอาจจะตารางเมตรนึงประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับก็เพราะฉะนั้นในกรณีของพื้น renovate นะครับก็คงต้องดูครับในเรื่องของความหนาของวัสดุใหม่กับตัววัสดุเดิมที่เรามีอยู่ครับสี่ก็คือบริเวณที่เราใส่รองเท้าเดินนะครับบางคนจะรู้สึกว่าเอ้ยอ้าวเฮ้ยแล้วถ้าใส่รองเท้าเดินไม่ได้ตัววัสดุมันไม่ได้มีความคงทนขนาดนั้นจริงเลยก็ต้องบอกว่าไม่ใช่นะครับตัวไม้พื้น SPC เองจริงแล้วมันคงทนนะครับมันสามารถจะใช้งานได้แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับว่าไม้พื้น SPC อะครับตัวหน้ามันนะครับมันจะค่อนข้างด้านนะครับด้วยความที่สมัยนี้มันเป็นเรื่องของเทรนด์ด้วยการตกแต่งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวหน้าไม้เองครับมันจะค่อนข้างด้านนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวลาเราใส่รองเท้าเดินนะครับหรือว่าในบริเวณที่มันมีฝุ่นเยอะๆครับเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับมันจะมีฝุ่นหรือว่ามีคราบดำเกาะบนหน้าไม้พื้น SPC ได้ง่ายถ้าเทียบกับวัสดุชนิดอื่นนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าใส่รองเท้าเดินเหมือนกันนะครับถ้าเป็นหินเป็นกระเบื้องไม่มีปัญหาใช่ไหมครับเราปัดปัดสองทีก็หายหรือถ้าเกิดว่าเป็นตัวไม้พื้นลามิเนตนะครับหรือว่าแม้แต่เป็นพวกตัวไม้พื้น engineer เองนะครับพวกนั้นเนี่ยตัวเคลือบมันจะค่อนข้างเงาครับเวลาเราใช้ใช้ไปแล้วถ้าเราต้องการทำความสะอาดใช่ไหมครับเอาน้ำเช็ดนิดหน่อยมันก็จะหายแต่ว่าถ้าเป็น SPC เองครับด้วยความที่ตัวหน้ามันค่อนข้างด้านครับเพราะฉะนั้นสังเกตได้เลยนะครับบ้านใครหรือว่าแม้แต่ไม่ต้องใส่รองเท้าเองก็ตามครับใช้ไปนานๆนะครับมันจะมีคราบดำๆขึ้นอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราต้องการทำความสะอาดครับอันนั้นเราอาจจะต้องทำความสะอาดหนักขึ้นนะครับอย่างเช่นเราจะต้องขัดอย่างแรงหรือเราอาจจะต้องเอาพวกสารเคมีต่างๆนะครับอย่างเช่นพวกแอลกอฮอล์นะครับหรือว่าพวกทินเนอร์ไปเช็ดถ้าเป็นคราบพวกนี้มันจะออกค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นก่อนจะเลือกใช้ก็ควรจะต้องรู้นิสัยของวัสดุให้ดีครับว่าจริงๆแล้วตัว SPC เองครับโอกาสที่มันติดฝุ่นหรือโอกาสที่มันเกาะฝุ่นดำๆมันอาจจะมากกว่าและห้าข้อสุดท้ายก็คือบริเวณที่มันมีแดดโดนโดยตรงหนักๆนะครับอย่างที่บอกครับว่าตัววัสดุเองมันมีความคงทนนะครับมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมากขนาดนั้นอยู่แล้วครับแต่ว่าในความจริงแล้วอะครับในบริเวณที่มันโดนแดดหนักๆตลอดเวลาทุกวันนะครับอย่างเช่นในบริเวณที่ติดกับกระจกนะครับที่มันไม่มีผ้าม่านนะครับหรือว่ามันไม่มีหน้าต่างหรือว่าเป็นบริเวณใดบริเวณหนึ่งครับที่ แดดมันลงตรงทั้งวันนะครับแน่นอนครับตัววัสดุเองครับมันก็จะต้องทนกับเรื่องของแดดและความร้อนได้เป็นอย่างดีใช่ไหมครับในตัว SPC เองครับมันจะมีปัญหาสองเรื่องครับในตัวมันเองเนี่ยนอกจากตัวมันจะประกอบด้วยตัวแคลเซียมซิลิเกตที่เป็นปูนแล้วยังไงก็ตามครับมันมีส่วนของพลาสติกอยู่การโดนความร้อนเยอะๆครับมันก็มีโอกาสที่มันจะเสียรูปนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะยืดหดขยายได้แล้วก็ในกรณีนึงครับก็คือตัวไม้พื้นเองครับตัวลายด้านหน้าครับที่เราเห็นจริงๆแล้วมันเป็นลายพิมพ์นะครับมันเป็นแผ่นฟอยล์ พี วี ซี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันโดนแดดตรงตรงเยอะๆหนักๆครับมันก็มีโอกาสมีความเป็นไปได้ที่ตัวสีครับมันจะซีดมันจะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งในห้องที่มันมีบริเวณใหญ่นะครับแล้วอาจจะมีบางโซนที่โดนแดดเยอะนะครับบางโซนที่โดนแดดน้อยและบางบริเวณที่มันไม่โดนแดดเลยถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นนะครับมันก็มีความเป็นไปได้ครับที่สุดท้ายห้องนั้นนะครับสีของพื้นบริเวณต่างๆเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่เป็นปัญหาของ SPC อย่างเดียวนะครับตัวนี้ตัวไม้พื้นลามิเนตก็เป็นนะครับหรือว่าถ้าเป็นพวกไม้พื้น engineer พวกนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่ามันมีบริเวณที่ต้องรับแดดหนักขนาดนี้เราก็อาจจะเลี่ยงไปใช้เป็นพวกวัสดุที่เป็นกระเบื้องหรือว่าเป็นหินที่มันมีความทนทานมากกว่าอันนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็หวังว่าเพื่อนคงจะได้ไอเดียสำหรับข้อควรระวังนะครับในการเลือกใช้ไม้พื้น SPC ในบ้าน อย่างที่บอกครับว่าตัววัสดุไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับจริงๆแล้วไม้พื้น SPC เป็นไม้พื้นที่สวยนะครับแล้วก็ทำงานง่ายครับมีข้อดีเป็นจำนวนมากครับแต่ไงก็ตามครับเราก็คงต้องรู้ถึงข้อจำกัดนะครับหรือว่าข้อควรระวังของมันเพราะฉะนั้นก็ลองไปดูนะครับว่าบริเวณที่เราต้องการปูมันมีปัญหาตามนี้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีปัญหาหลักตามนี้ก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรครับไปเลือกใช้กันได้เลยสำหรับเพื่อนๆที่ชอบความรู้ดีๆเกี่ยวกับบ้านและการตกแต่งแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามช่องช่างเถอะ by พี่ไว้ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับและถ้าใครที่อยากจะรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าวิทำให้ครับแล้วเจอกันครับ